วัดสวยในจังหวัดนนทบุรี ไหว้พระใกล้กรุงเทพ ชมความงามพระอุโบสถแก้วที่วัดสังฆทานกันเจ้าค่ะ วัดสังฆทานตั้งอยู่ในบ้านบางไผ่ใหญ่ ตำบลบางไผ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยช่างที่มีความชำนาญตามแบบลังกาวงศ์ในสมัยสุโขทัย และจุดเด่นของวัดสังฆทานนั้นก็คือ พระอุโบสถแก้วที่มีลักษณะเป็นอาคารทรงแปดเหลี่ยมสองชั้น แทนพระอุโบสถหลังเก่าที่มีอายุยาวนานกว่า 100 ปี ที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาให้กลายเป็นพระอุโบสถหลังใหม่ให้ดูงดงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งในปัจจุบันพื้นที่ของวัดมีทั้งหมด 25 ไร่ อาคารต่างๆ ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมงดงาม บรรยากาศเงียบสงบและร่มรื่น ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพันไม้นานาชนิด มองดูแล้วสบายตาสบายใจมากเจ้าค่ะ เดี๋ยวตามแม่หญิงลำดวนไปชมความงามของศาลาเรือนไทยริมน้ำกันนะเจ้าคะ ด้านในเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อโตที่แกะสลักด้วยไม้สัก งดงามและสวยงามมากๆเลยเจ้าค่ะ เป็นศิลปะแบบอู่ทองที่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากเจ้าค่ะ หากอเจ้าแวะมาที่วัดแห่งนี้ก็มากราบขอพรหลวงพ่อโตเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนนะเจ้าคะ อีกทั้งภายในศาลาเรือนไทยยังมีความงดงามและสวยงามมากๆเลยเจ้าค่ะ ศาลาเรือนไทยแห่งนี้สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง และมีการแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงงดงามมากๆเลยเจ้าค่ะ และหากอเจ้ามีโอกาสแวะมาที่วัดสังฆทานนนทบุรีแห่งนี้ อเจ้าต้องแวะมาชมความงดงามให้เป็นบุญตาของอเจ้าเองนะเจ้าคะ และบริเวณนี้เองก็เป็นบริเวณชั้นล่าง ซึ่งเสาตรงนี้เป็นเสาของไม้สักทองทั้งหลังเลยเจ้าค่ะ เป็นการแกะสลักที่มีความสวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยเจ้าค่ะ และเดี๋ยวตามแม่หญิงลำดวนไปชมด้านบนชั้น 2 กันต่อนะเจ้าคะ บริเวณชั้นบนนี้ยังเป็นที่ตั้งของสรีระสังขารของหลวงพ่อสนองกตปุญโญ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสังฆทาน ซึ่งท่านเป็นนักวิปัสสนากรรมฐาน และเป็นผู้ที่มีส่วนทำให้วัดแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วยเจ้าค่ะ บริเวณบันไดทางขึ้นลงของศาลาเรือนไทยแห่งนี้ ก็ยังเป็นไม้สักทองทั้งหลังอีกเช่นเดียวกันเจ้าค่ะ ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยเจ้าค่ะ หากอเจ้ามีเวลาว่าง แม่หญิงลำดวนก็อยากเชิญชวนให้อเจ้าเดินทางมาเห็นด้วยตาของอเจ้าเองดูเจ้าค่ะ จะได้สัมผัสถึงความสวยงาม และความประณีตในการแกะสลักอย่างแน่นอนเจ้าค่ะ วัดสังฆทานถือว่าเป็นวัดป่ากลางเมืองนนท์ที่มีความสวยงามและแปลกตามากๆเจ้าค่ะ หากอเจ้ามีโอกาสแวะมาสัมผัสด้วยตาของตนเองนะเจ้าค่ะ แม่หญิงลำดวนรักผ้าไทยเจ้าค่ะ